อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะ กินแกงไก่บ้านใส่บักฟักหอมค่ะ สูตรแบบเฮ็ดบ่ยากเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนผสมหลักๆก็สิมีบักฟักหอมนี่ล่ะค่ะ ฟักหอมปอกเปลือกค่ะ ตัดตรงไส้มันออกค่ะ มันจะเป็นอ่อนๆนะคะพี่น้อง ตัดออกแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เอิ้นว่าชิ้นพอดีคำเนาะค่ะ มีไก่บ้าน มีบักฟักค่ะ มีต้นหอม ผักอีตู่ค่ะ แล้วก็เครื่องแกงแค่นั้นค่ะพี่น้อง เครื่องแกงส่วนผสมจะเป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด ตำจนแหลกก่อนค่ะ แล้วก็ใส่พริก หอมแดง กระเทียมค่ะ เนี่ยตำรวมกันค่ะพี่น้อง ตะไคร้กับใบมะกรูดสิซอยใส่ตอนคั่วไก่พร้อมเด้อค่ะ นี่ไก่บ้านคั่วสับเรียบร้อยค่ะ เครื่องแกง ตะไคร้ ใบมะกรูด หอม ต้นหอม ผักอีตู่ แล้วก็บักฟักค่ะพี่น้อง ค้างหม้อคั่วไก่ให้สุกก่อนค่ะ ใส่เครื่องแกงค่ะ แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูด ปรุงรสค่ะ ชูรส เกลือนะคะ ปลาร้า อ่า น้ำปลา ปลาร้าค่ะพี่น้อง ก็คั่วจนไก่สุกเลยค่ะ ไก่สุกแล้วก็เอาบักฟักลงไปค่ะ คนใส่กันจักหน่อยแล้วก็เติมน้ำแกงค่ะพี่น้อง ฟักนี่คั่วอย่างเดียวมันบ่สุกค่ะ ต้องเติมน้ำไปต้มมันให้มันเปื่อยค่ะ เติมน้ำเสร็จแล้วปิดฝาไว้จนฟักสุก ฟักนิ่มค่ะ นิ่ม แบบตามที่ ตามที่มักค่ะ บางคนก็อาจจะบ่มักเปื่อยหลายค่ะพี่น้อง เอาแค่แบบ พอดีก็ได้ค่ะ พอฟักสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใส่ผักอีตู่ต้นหอมก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง แกงไก่ใส่ฟัก ขั้นตอนบ่ยากแต่ว่ารสชาติสูตรนี้แซ่บแรงเด้อค่ะพี่น้อง เราคั่วไก่ซะก่อนมันก็จะบ่คาวค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บักฟักหอม น้ำแกงแบบนัวค่ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ